ผุชนวุธบริษัททั้งหลายและบรรดาพระโยคาวาจรทั้งหลายเวลานี้ท่านทั้งหลายได้สมาทานศีลสมาทานพระกรมรมฐานแล้วโปรดสนดักข้อวัดปฏิบัติในพระกรมรมฐานสี่สิบระการโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งก็คือในเรื่องของ ีลานุสติกรรมฐานสำหรับสีลานุสติกรรมฐานนีอ้องค์สมเด็จพระพิตษม,มานบริมศาสันดาสัมมาสัสพสนะามพุทธเจ้าทรงแนะนำบรรดาท่านพุธบริษัทให้ตามนึกถึงศีลเป็นอารมณ์คำว่าสีลานุสติอนุสตินี้ปราตามตามนึกถึงศีล นี่การจริญสีรานุสติกรรมฐานนี้จึงไม่ใช้คำภาวนาวสีหลังสีหลังสีหลังถ้าหากว่าไปภาวนาแบบนี้ก็ไม่ถูกไม่ตรงตามจุดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความประสงค์ความประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มีว่าให้ท่านทั้งหลาย ตั้งใจใคร่ครวนอยู่เสมอถึงเรื่องของศีลให้มีความรู้สึกอยู่เป็นปกติว่าเราเป็นผู้มีศีลและก็ศีลของเรามีกี่สิขาบทที่จะพึงรักษาสำหรับครบวาดศีลที่มีความสำคัญก็คือศีลห้าประการชัมนีน มีศีลสิบระการแล้วก็ต้องมีเซกียวัตอีกเจ็ดสบห้ารวมเป็น8ปสิบห้าสำหรับพิสุก็มีศีขาสอง้อยยี่สิบเจ็ดเป็นอริสินแต่ละท่านที่จะฝึงปฏิบัติองค์สมเด็จพระสงน์สาิตโสภาคให้ใช้จิตก,กำหนดอยู่เสมอ ว่าสิขาบทใดสิขาบทหนึ่งหรือว่าทั้งหมดที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงแนะนำเราจะประพฤติปฏิบัติให้ครบถ้วนไม่มัวหมองหรือขาดทะลุนี่การปฏิบัติศีลถ้าว่าถึงเรื่องพิสูจน,น์สมณเณรก็รู้สึกว่ามีสภาวะหนะัก ที่พที่ว่าวันหนักก็เพราะว่าจะต้องรักษาสิขาบทมากด้วยกันแต่ว่าวันนี้ก็จะขอแนะนำเฉพาะพระวาทว,วาิสัยว่าพิสุสมณีนั้นมีกิจที่จะต้องทำอยู่โดยเฉพาะแล้วเพราะมีภาวะว่างกว่าพระวาทวิสัยมากย่อมมีโอกาสที่จะไขขวนพบตวนทึ้งี่ขาบทที่ตนจะพึงปฏิบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งศิีน,นีองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคทรงแนะนำว่าถ้าจะให้ศีลบริสุทธิ์ก็รู้สึกว่าจะไม่หนักอะไรนักถ้ารู้จุดของเหตุนั่นก็คือองค์สมเด็จพระบรมณโลกเชษฐ์ทรงตัสว่าถ้าเรามีพรหมีหารสีคบพลน เมื่อมีพรหมีหารสี่ครบทนแล้วก็ไม่ว่าศีนอะไรทั้งหมดมันก็ดีไปหมดทุกอย่างแต่ว่านอกจากจะมีพรหมีหารสี่ครบทนแล้วก็ยังดีไม่พอต้องมีสติสัมปชัญญะควบคุมกำลังใจไว้เสมอเมื่อมีสติสัมปชัญญะควบคุมกําลังใจแล้วถ้าสติสัมปชัญญะมากเกินไปก็มักจะเฟอรเหมือนกัน อันศีลที่จะรงได้ดีอีกได้นั้นอีกด้านหนึ่งนั้นก็คือต้องมีปัญญาเข้าไปควบคุมปัญญากับสตินี่ต้องเท่ากันถ้าสติมากไหมามากไปก็ฟุ้งไปอีกปัญญามากไปก็ฟุ้งเกินไปเวลาสตินึกปัญญาก็ควบคุมไอ้สิ่งที่ตัวนึกไว้เนี่ย มันถูกต้องตามวิขาบทที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตัดไหมเมื่อใช้สติสัมปชัญญะควบคุมอยู่ได้จะให้ดีไปอีกขึ้นบริสุทธิ์จริงๆก็จะต้องมีหิริและโอตปะเพื่อมีความละอายในจิตที่เราคิดว่าเราจะทำลายศีลเกลงกลัวผลของความชั่วที่จะ ที่จะเกิดจากศีลถูกทำลายแล้วถ้าบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วท่านทรงกำลังใจอยู่ได้อย่างนี้คือหนึ่งมีพรหมีหารสี่สองมีสติสามมีสัมปชัญญะสี่มีปัญญาห้ามีฮิลิโลหิริลโอตะปล้วก็แถมเจ็ดเอหก แล้หกถ้าเราจะมีอะไรคมอีกสักนิดกันดีไหมหรือไม่ต้องก็ได้เอาแค่นี้ก็ทรงตัวเป็นอันว่าอันดับแรกให้ทรงพรมีหารสีรไว้เป็นปกติเมตตาความรักกรุณาความสงสารมุตุตามีจิตอ่อนโยนไม่ชาดิสิยาใร่ อุ้เมขาวางเฉยเมื่อกำลังใจที่จะเข้าเหตุใดๆดที่จเข้ามาถึงตนนี่เป็นจุดส่งทัญจุดหนึ่งแล้วก็ต้องใช้สติเนกไว้ว่าสิ่งทเรามีกี่สิขาบทมีสมัมปชัญญะรู้สึกตัวว่าสิขาบทนั้นๆบกพร่องบ้างหรือเปล่า นอกจากนั้นก็ต้องใช้ปัญญาว่าศีลที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำเรามีประโยชน์เพียงใดโดยไม่ถ้าเราป้องกันส่วนใหญ่ไว้นั่นก็คือใช้ฮิลิและโอตปะใช้ความอายความเกรงกลัวผลค,ความเั่วที่เกิดจากการทำลายศีลทั้งนี้ทั้งหมดที่ยะบรากรวมกันได้กเพราะ,ะอาศัยศรัทธาเป็นสำคัญ ที่มีความเชื่อความเคารพในองค์สมเด็จพระสง์ทันบรมศาสดาสัมมาสัมพุตธเจ้าถ้าทรงคุณธรรมทั้งหมดได้อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัตทั้งหลายก็ชื่อว่าเป็นผู้มีสิลครบถ้วนไม่ว่าสินเล็กสินกลางสินใหญ่สินเล็กหมายถึงสินห้าสินกลางหมายถึงโบสถศสีนสินสิท สินใหญ่ก็คือสินสองยี่สิบเจของพระของิสุทิทั้งหลายเป็นอันวา่าการที่จะทรงสินให้บริสุทธิ์จริงๆต้องอาัยคุณธรรมนี้ทั้งหมดเขาประกอบจึงจะเป็นผู้มีสินบริสุทธิ์ครบถ้วนนี่เป็นอันวา่าเป็นั้นเข้าใจแล้วนะนี่คำว่าสีนนี่แปลว่าปกติ ปกติเราจะต้องประพฤติปฏิบัติตามนั้นเป็นปกติสำหรับสีขาบท227จะไม่พูดถึงสีขาบท10ก็จะไม่พูดถึงสีขาบทปลายก็จะไม่พูดถึงสีขาบทหจะพูดแต่ว่าสีขาบท5นี้สามารถคุมได้ึงพงปโสดาบันกับสกิทาคามี ถ้าเรามีจิตเมตตากรุณาทั้งสองอย่างถ้ารณมอย่างนี้จะทรงได้ต้องอาศัยสติสมัญญาคุมจิตว่าให้มันมีเมตตากรุณาอยู่เสมอและการที่จะจะเอาสติสมัญญาข้าคุมก็ต้องมีปัญญาไว้ด้วยมีปัญญาคอยพิจารณาตามกระแสบัรธรรมททันงเรื่องสิ่ न. แล้ว่ากันจริงๆถ้ามีปัญญาม,มีสติสมปัญญะมีหิริโลตปะมีศรัทธาหมดศินสิขาบทหนึ่งก็ไม่หายเพราะเราไม่น่าด่านเราเป็นคนอายอายความชั่วเราไม่ใช่คนกลา้าเราเป็นคนกลัวกลัวผลของความชั่วใจผลเนื่งจากการทำลายสิน ในเมื่อสามารถเราส่งศินได้ดีโดยเฉพาะศินห้าความจริงก็ของไม่ยากนะปานาติบาพระพุทธเจ้าว่าจงอย่าฆ่าสัตว์ชีวิตเมื่อาการฆ่าสัตว์ชีวิตทำร้ายร่างกายเขาพิเจอฆ่าเขาผลอันนั้นมันจะสะท้อนมาถึงเราเราจะมีปัจจัยของความทุกข มันจะไม่พบไม่พบผลของความสุขเพราะในเมื่อเราด่าเขาเขาก็ด่าเราเราตีเขาเขาก็ตีเราเขาจะกเราจะฆ่าเขาเขาก็จะฆ่าเราเราจะหาความสุขมาจากไหนหากว่าเรามีความเมตตาปราณีมีความรักมีความสงสารซึ่งกันและกันต่างคนต่างก็มีความสุขอันนี้มาจากเมตตาและกุลนาน นี่การจะยื้อแย่งทรัพย์สินเขาบคคอื่นก็เหมือนกันถ้ารักเราสงสารเราก็ทําไม่ได้เมื่อเรารักเขาเราสงสารเขายอมรับัถือในทรัพย์สินของเขา,าเขาหามาในยากเราไม่ทำเราก็เป็นที่รักของเขาเราก็มีความสุขเขาก็มีความสุขสำหรับคนรักก็เช่นกัน ถ้าเรามีความประสงค์จะยื้อแย่งคนรักของคลอื่นแล้วก็ก็คิดถึงกําลังใจของเราบ้างว่าคนที่เรารักนะเรามีความปรารถนาใครจะให้เขามาใครมาแย่งคนรักของเราไหมเรามีความไม่ต้องการชั้นใดคนอื่นก็มีความรู้สึกฉันนั้นดังนั้นในเมื่อเรามีเรารักในคนรักไม่อย่างมาอยากให้ใครมายื้อแย่ง หรือไม่ต้องการให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดเข้ามาทำลายจิตใจในด้านนี้เราก็ไม่ทำเสียมีจิตสันโดษจินดีเฉพาะคนรักที่เป็นสิทธิของเราเท่านี้เรากับเขาก็มีความสุขไม่แตกเราในความสามคัคคีสำหรับในด้านวาจาน,นี้ที่องค์สมเด็จพระจินสีทรงตรให้ใช้วาจาจริงพูดตรงพูดเพราะ คือไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่ยุยงแต่แกงแสะคนอื่นให้เขาแตกราวกันไม่พูดวาจาสำรากให้เป็นที่ระคายเคืองใ,ใจของบุคคลอื่นใช้วาจาจริงใช่วาจาอ่อนหวานใช้วาจาที่เป็นสุภาษิตเปริญคติที่เป็นประโยชน์แก่บุคคลผู้รับฟัง เป็นอันว่าถ้าใช้วาจาอย่างนี้เราจะไปไหนก็ย่อมเป็นที่รักของคนทั่วไปเราก็มีความสุขผู้รับฟังก็มีความสุขเพราะต่างคนต่างรักกันความทุกข์มันจะมีมาจากไหนก็สุดท้ายองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงแนะนำว่าสุรามีไรเป็นปัจจัยเป็นฐานะที่ตั้งของความประมาทอันนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกานาต ทรงแนะนำว่าจงหยุดยั้งเสียอย่าดื่มมันตามปกติที่เราเมาชีวิตมันก็พออยู่แล้วถ้าไปมเมาเหล้าเขาอีกความเมามันเพิ่มกึ้นม่ใหญ่จะเป็นปัจจัยให้เกิดทุกข์นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นอันว่าศีลถ้าเราเพิ่งรักษาได้จะพ่อสีขาบท้าประการ อันนี้องค์สมเด็จพระวิชิตธม,มานบรมศาสดากล่าวว่าเป็นปัจจัยแห่งความสุขโลกนี้ทั้งโลกถ้าต่างคนต่างมีศีลทั้งหมดก็จะต้องไม่เสียเวลาในการรับประวัติวังป้องกันอันตรายที่เพิ่งเกิดกับตนไม่ต้องเสียทรัพย์สินที่ป้องกันทรัพย์สินและทรัพย์สมบัติที่เพิ่งหาย แล้วก็ไม่จะไม่มีภัยจากการระแวงสงสัยในการยื้อแย่งความรักสิ่งกันและกันไม่ต้องทะสร้างความไม่สบายใจในเวลาที่ฟังพาฟังวาจาที่เป็นประโยชน์แก่บคุคคลอื่นจิตเราก็มีความสุขนี่เป็นอนุวาศีลเป็นปัจจัยของความสุขศีลเป็นที่นำเป็นที่มาแห่งความสุข ถ้าเราไม่ไดื่มสุราเมีไยสติสัมปาจัญญาเราก็สมบูรณ์ถ้าหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท้นหลายมีศีลบริสุทธิ์เป็นเอกกตารมีการที่จะเจริญศีลลา,านุสติกรมฐานนี่ก็ไม่มีอะไรมากวันหนึ่งวันหนึ่งท่างจะลืมตาขึ้นมาจงกว่าจะหลับลงไปใหม่ แล้วก็ตั้งใจนับสีขาบทใคร่ควรสีขาบทต่างๆที่จะพึงปฏิบัติว่ามันมีอะไรบ้างแล้วก็ตั้งใจไว้ว่าวันนี้ทั้งวันเราจะไม่ยอมทำลายศีลเด็ขดขาดถ้าบังเอิญมันทั้งมันพลาดไปบ้างก็คอยเอาสติสัมปัญญะเข้าควบคุมไว้ ว่าสีคขาบททั้งหลายที่ศึกษามาจากศาสนาขององค์สมเด็จไปจอมใจเราจะไม่ยอมละเมิดเพราะว่าถ้าคืนละเมิดแล้วมันจะเป็นปัจจัยของความทุกข์ถ้าเราไม่ละเมิดมันก็เป็นปัจจัยของความสุขนี่ว่ากันเรื่องศีล เมื่อทรงอารมณ์อยู่อย่างนี้ค่อยปรับปรุงใจไปวันละเล็กวันละน้อยมันก็มีการบกพร่องบ้างในระยะแรกเป็นของธรรมดาพเป็นของใหม่ถ้าเราสนใจจริงๆแล้วในที่สุดไม่ชา้านไม่นานเท่าไร่กำลังใจในการรักษาสิงก็จะทรงตัวที่เรียกว่าเป็นเอกคตารมความจริงขณะหน้าของเรานี่ก็มีมากนะสำหรับพระวัด สำหรับพระนี่ต้องระมัดระวังให้ดีกาะวดในที่ดีก็มีมากเรื่องศีลห้าบริสุทธิ์นี่มีเยอะในการเคารพในพระไตรศนาคมก็มีเยอะคนที่จะไม่ถ้าไม่เคารพในพระไตรศนาคมก็มีศีลไม่ได้คนที่จะมีศีลบริสุทธิ์ได้เขาก็จิตใจเคารพในไตรศนาคมคือพระพุทธธรรมประสงค์ เี่ความจริงในกรรมฐา,านสี่สิบนี้เราศึกษากันมาเพียงสองตอนตอนแรกก็ได้แก่พุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติเรานึกถึงพระพุทธเจ้าเรานึกถึงพระธรรมนึกถึงพระสงฆ์เป็นสรณะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอริยสงฆ์ตอนนี้เราก็มาว่ากันใหม่ วันนี้เรามาว่ากันศีลานุสตินึกถึงศีลเป็นปกติระมัดระวังศีลเป็นอารมณ์นี้แตห่ตหากว่าท่านหลายทรงศีลในกำลังใจบริสุทธิ์มีจิตใจเป็นเอกคตตารมณ์ในกำลังของศีลศีลจะไม่ขาดตกบกพร่องเพราะอาศัยเจตนาเป็นสำคัญอย่าเพาะครวาสนะ แต่เพราะิสุสมณเเนี่ยมีทั้งเจตนาและไม่เจตนาบางสิกขาบทต้องตั้งใจและเมิดจจึงจะ,ะจึงจะเข้าถึงการบกพร่องไม่ได้ว่าศีลจะบกพร่องบางสิกขาบทนี่ไม่ต่างใจท่านก็เอาเหมือนกันมีทั้งสจิตกะเชืออ้ดยจิตคือตั้งใจและอจิตตกะไม่มีจิตเจือปนคือไม่ได้ต่างใจอันนี้ต้องระวังให้ดี นี่จะพ่าว่าสินของท่านครบถ้วนบริบูรณ์ความจริงคนมีศินบริบูรณ์นี่สังเกตง่ายนะถ้ามีเมตตาปราณีมีความกตัญญูรู้คุณไม่แข่งดีไม่แข่งเด่นมีแต่มีแต่ก,ก,การเกื้อคุณโดูตัวอย่างที่น,นาวิสาขามาหาอุบาสิกาหรือว่าท่านอนาติวินิกาเศรษฐี มีแต่เพียงเป็นผู้ให้ถ้าใครได้ดีพรอยินดีด้วยสนับสนุนนิการดีเขาผคนอื่นถ้าศีลบริสุทธิ์อย่างหนึ่งมีความเคารพในพระพุทธเจ้าจริงจังอย่างหนึ่งอย่างนี้ท่านเรียกว่าพระโสดาบันเพราะว่าในที่ในมัมบาลีกล่าวว่าพระโสดากับสกิทาคาเป็นผู้มีศีลบริสุทธ เพื่อท่านเอาเพิ่งเฉพาะศีลเท่านั้นศีลมีความสําคัญถ้ามีศีลบริสุทธิ์แล้วศาสนาคมก็ครบเพราะว่าเรามีความเคารพในพระพุทธเจ้าเรามีความเคารพในพระธรรมเรามีความเคารพในพระสงฆ์เราจึงยอมปฏิบัติในศีลดังนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทท่างหลายเรื่องนี้รู้สึกว่าเป็นของไม่ยาก ถ้าเราตั้งใจอยากจะทรงใจจริงๆการเคารพในพระพุทธเจ้าเรามีแล้วการเคารพในพระธรรมเรามีแล้วการเคารพในพระสงฆ์อริยสงฆ์เรามีแล้วรรเหลือ,อแต่ศีลเพื่อความบริสุทธิ์ก็จงมีความรู้สึกไว้ว่าศีลห้าเบราการจะขาดได้เพราะการตั้งใจเป็นสำคัญถ้าเราไม่มีเจตนาจะทำอย่างมดไมัน เดินมาเดินไปเรามองไม่เห็นเหยียบมดตายสินไม่ขาดไม่เห็นแล้วยกขาไม่ทันจะย่อเข้าจะเท้าวางลงไปยกไม่ทันทรงตัวไม่อยู่ก็เอิ่นถ้าไปเหยียบมดตายโดยไม่เจไม่มีเจตนาจะฆ่าสิงก็ไม่ขาดและยุงมันมากัอบเกาะกายหวังจะลูบไล่ให้มันไปบังเอิญไปกระทบมันตายเข้าโดยไม่มีเจตนายานี้สิงก็ไม่ขาด เป็นอน,นว่าถ้าท่านทรงศีลบริสุทธิ์แล้วก็มีศรสนาคมครบอย่างนี้เรียกว่าประสูดากบันให้เราพูดกันในด้านปฏิบัตินี่สำหรับถ้าเราเจะเิญศีรานุสติกรรมฐา,านมั่นคงอย่างนี้เมื่อมีความมั่นคงแล้วก็มั่นคงในคุณพระรัตนตรายด้วย ถ้าหากว่าเราจะสีรานุสติกรรมฐานนี้กับไตรสนาคมทั้งสามเดการทำให้เป็นวิปัสนาญาณแต่ความจริงข้อนี้ก็เป็นวิปัสนาเหมือนกันนะที่เพราะว่าเราจะต้อ,รรสสอ,องรักษาศีลบริสุทธิ์เกียัรบแทนพระพุทธเจ้าก็ก็นึกถึงความตายเป็นสำคัญแลนวคิดว่าตายจากชาตินี้แล้วนั้นเราจะไม่ไปอบายกูม มีความรู้สึกคือมีปัญญาอยู่บ้างสําหรับพระโสดาบันเร่้กล่าวว่ามีปัญญาไม่มากมีสมาธิไม่หนักพระโสดากกษีทาคามีปัญญาเล็กน้อยถ้าเราไม่มีปัญญาเราก็ไม่มาเคารพในพระรัตนตรยัยถ้าเราไม่มีปัญญารู้ผิดรู้ชอบเราก็ไม่มารักษาศีนใะศีนที่จยบริสุทธิ์ได้เพราะอาศัยพรมยานสี่ ถ้าคนเป็นเลวไม่ใช่คนดีไม่มีใครขเขาเจริญพรมีหารศรีทั <c oughs> ้งนี้เพราะอะไรทั้งนี้ก็เพราะว่าคนเลวไม่ต้องการความดีถ้าการมีพรมีหารศรีมีแต่การเกื้อคูลไม่ช้าไม่ยืดแย่งไม่แข่งดีไม่ทำอะไรทั้งหมดให้เป็นที่สุดเตือนใจคนมีแต่การสนับสนุนนี้ เมื่อท่านปฏิบัติในศีลานุสติกรรมฐา,า,านครบถ้วนท่านปฏิบัติในอนุสติสามรกกายการครบถ้วนือพุธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติตามเล็กทิงความดีพระพุทธธรรมประสงค์และตามนล็กทิ้งความดีของศีลสิขาบทของศีลเมื่อมีอารมณ์มั่นคงอย่างนี้ท่านเรียกว่าประโสดาบัน ถ้าว่าเราต้องการจะเป็นอรหันต์จะทำยังไงตอนนี้กำลังใจเหยียบยากเข้ามาสู่โลก,กุตระจิตเอจิตที่เป็นโลกุตระเลยโลกิยะแล้วอันนี้ไม่อยากอย่างนี้ไม่อยากถ้าจะเป็นต้องการเปร็นอรหันต์ก็กำลังใจมันเข้าเขตปณิพานแล้วนี่ เราก็จับตอนท้ายที่พระพุทธเจ้าทรงสอนมหาตฏิปทานสูตรถุกตอนลงเหมือนกันหมดว่าร่างกายนี้หรือเวทนาก็ดีจิตก็ดีธรรมก็ดีที่เกิดการณงของใจเราก็นึกว่าเพียงแต่สักว่าเราเห็นเท่านั้นเพียงสักแต่ว่าเพียงนึกถึงเท่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือร่างกายของเราร่างกายของคนอื่น ให้ว่ากายภายในกัร่างกายของเรากายภายนอกกร่างกายของคนอื่นท่านบอกว่าจอยยายึดถือร่างกายของเราด้วยจองยายึดถือร่างกายของบุคคลอื่นด้วยและว่าจองยายึดถืออะไรอะไรทั้งหมดในโลกนี้ด้วยทั้งนี้ก็เพราะว่าคนที่มีศีลอย่างเราคนที่รับรับศรสนาคมทรงศรสนาคมอย่างเราทุกคนต่างคนต่างก็ตายหมด อย่างองค์สมเด็จพระบระมสุคตทรงเป็นอัจฉริยะมนุษย์แต่พระองค์ก็ไม่สามารถจะทรงกายไว้ได้ตลอดการตลอดสมัย,ยในที่สุดองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ต้องทิ้งสรีระรางของพระองค์ดังนั้นในเมื่อองค์สมเด็จระสม,มาสัมุทธเจ้าจะต้องทิ้งสรีระของพระองค์เพียงใดเราก็ต้องคิดว่าร่างกายของเราเราก็ต้องทิ้งอย่างนั้นเหมือนกัน ร่างกายเขาของคนอื่นเราก็เขาก็ต้องทิ้งเมื่อทิ้งไปแล้วทุกคนไม่สามารถจะนําทรัพย์สินย่างหลายที่มีอยู่ในโลกนี้ติดตามไปได้หากว่าเรายังเกาะกายเกาะทรัพย์สินเกาะบุคคลอื่นเพียงใดเราก็ต้องเกิดอีกอย่างเดียวที่ทรงแต้มกากีสาโคตมีว่ามัจจุราชจงฆ่าชีวิตของคนนี้ลงไปสู่บาภคม พราะบคุคคลนั้นมีอารมณ์ใจไม่เต็มถ้าบรรดาแานพุทธบริสัทานหลายคุ้มกาลังใจอย่างนี้ที่ว่าภาพร่างกายนี้มันไม่มันจะพังเขาเชิญร่างกายของบคุคคลอื่นจะตายเขาช่างไปอะไรเมื่อตายแล้วทรัพย์สินเนืงหลายเหล่านี้มันจะไปไหนก็ช่างเพราะมันไม่มีความสาคัญสําหรับเรา ร่างกายนี้เป็นปัจจัยของความทุกข์เป็นเชื้อสายของความทุกข์ไม่เป็นจะไม่ใช่เป็นปัจจัยแห่งความสุขเราไม่มีความปรารถนามันต่อไปถ้าชีวิตเกงยุ่งทรงอยู่เพียงใดเราก็จะพึงบริหารร่างกายตามหน้าที่ถ้าชีวิตตินซีมันจะสิน้นไปเมื่อไรเราก็ไม่เสียเปียนใจเรามีความสุขใจถ้าวางชิ้นได้เพียงเท่านี้บรรดาท่านพระธริษดีทั้งหลาย ก็ชื่อว่ากําลังใจของท่านเข้าถึงอรหัตผลเป็นพระอริยบุคคลเบื้องสูงในพระพุทธศาสนาเท่าลดสำหรับนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาการเวลาที่จะแนะนำก็หมดแล้วต่อเ่นีไปของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทรงกำลังกายกำลังใจให้เป็นไปตามความต้องการของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ศึกษามา จนกว่าจะได้เวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี